เม้นมา ไม่ว่าละโว้ยล้อเล่น EP 20 ยังมีแน่นอน ถึงจะไม่ได้รางวัลของกิจกรรม แต่ภาพนี้ก็อยากวาดนะเอาจริงมาเริ่มเลย อันดับแรกก็ใช้วงกลมในการร่างหัวออกมา จากนั้นก็ใช้เส้นตรง เส้นโค้ง เส้นทะแยง เส้นแหวง เส้นรุ้ง เส้นระนองรองตั้งเอาให้มันเป๊ะ ให้มันปังปีนาสกันไปข้างหนึ่งเลย แปลกๆปะคิดมาก อย่าไปคงอย่าไปเครียด ร่างเสร็จก็ตัดเส้นอย่าให้เสียนาฬิกา อย่าลืมว่าจากซ้ายไปขวาไม่งั้นมือเละแน่นอน จากนั้นก็มาลงสีเบสกันก่อนเลย เริ่มด้วยสีเขียว สีเนื้อ สีส้ม สีเขียวอีกทีหรือจะสีน้ำตาล เอาจริงมันสีอะไรก็ได้นะ คือแค่อยากลงงี้เฉยเอาเป็นว่าสีเบสสีจางเสร็จแล้วก็มาลงสีเข้มต่อเลย ตรงไหนเป็นเงาเน้นสีเน้นแสงก็ลองใส่เติมแต่งกันลงไปดูนะจ๊ะ ตรงนี้มันค่อนข้างจางนะก็เลยแบบเติมสีลงไปเล็กน้อยสีมันก็จะดูสดขึ้นมาทันตาเห็น ว่าไปตรงหมวกของฮานาโกะคุงนี่ก็ไม่ได้เติมสีเลยพอเติมลงไปก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา ทางขวาเป็นส่วนที่แสงเข้า ก็จะแอบแซมสีส้มเข้าไปนิดหน่อยจะได้ดูสว่างขึ้นมา ตรงนี้ก็เกลี่ยให้มัน blend เข้าหากัน เก็บรายละเอียด จากนั้นก็จะได้รูปแบบนี้ สีสดงดงาม จากนั้นก็ตัดเส้นเก็บงานรอบๆ เส้นหนาเส้นบางก็เลือกสรรเอาเด้อ ตรงแววตาของน้องเราก็จะใช้ปากกาสีขาวในการแต้มจุดลงไป จากนั้นก็เซ็นชื่อ และนี่ก็เป็นภาพที่เสร็จแล้ว ขอโทษที่หายไป พอดีเราไปหาไฟในการวาดรูป ต้องขอขอบคุณชาวเคนเนียนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกันเสมอมา เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ